ท่านประธานที่เคารพครับ ภราดร ปริศนานันทกุล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดอ่างทองพรรคภูมิใจไทยครับได้รับมอบหมายจากท่านอนุทินชาญวีรกูลให้เป็นผู้เสนอร่างในส่วนของพรรคภูมิใจไทย ก่อนที่ผมจะได้ขออนุญาตท่านประธานได้อ่านในตัวหลักการและเหตุผล ผมขออนุญาตท่านประธานแจ้งท่านประธานและเพื่อนสมาชิกนะครับเนื่องจากว่าร่างของพวกผมนั้นมีจุดที่จะต้องแก้ไขอยู่สองจุดด้วยกัน จุดแรก จะ อยู่ในตัวร่างนะครับในมาตราหก และในส่วนที่สองก็จะเป็นในตัวบันทึกวิเคราะห์สรุปสาระสำคัญหน้าที่สองข้อ สองจุดสาม นะครับ เอ่อขอเปลี่ยนเลขพุทธศักราชจาก สองห้า ห้าแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เปลี่ยนเป็นพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ถึงพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ท่านประธานครับ ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเพื่อสมาชิกพรรคภูมิใจไทย ร่วมเสนอร่างพระราชบัญญัติสร้างเสริมสังคมสันติสุขพศ โดยผมขออนุญาตท่านประธานอ่านในตัวหลักการและเหตุผล เมื่อเสร็จแล้วก็จะขอเวลาท่านประธานสักครู่เพื่ออธิบอธิปอภิปรายสนับสนุนในตัวร่างครับ หลักการให้มีกฎหมายว่าด้วยการสร้างเสริมสังคมสันติสุขโดยให้ผู้ซึ่งกระทำความผิดเนื่องจากการเข้าร่วมชุมนุมทางการเมืองและการแสดงออกทางการเมืองพ้นจากการเป็นผู้กระทำความผิดและพ้นจากความผิดตามกฎหมายรวมทั้ง ให้ผู้ได้รับผลกระทบจากการกระทำดังกล่าวได้รับการเยียวยาทั้งที่ทั้งนี้ไม่รวมถึงการกระทำความผิดดังต่อไปนี้ หนึ่ง การกระทำความผิดฐานทุจริตและหรือประพฤติมิชอบ สอง การกระทำความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง และ สาม การกระทำความผิดที่ทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายหรือการกระทำความผิด ต่อส่วนตัวหรือการกระทำความผิดที่ต้องรับผิดชอบต่อบุคคลใดที่ไม่ใช่หน่วยงานของรัฐเป็นการเฉพาะรายหรือเฉพาะกลุ่มเหตุผลโดยที่สังคมประเทศไทยเกิดการแตกแยกของความคิดทางการเมืองอย่างรุนแรง และยาวนานโดยมีการแบ่งแยกกันเป็นฝักเป็นฝ่ายลุกลามไปทั่วประเทศมีการผลัดกันชุมนุมทางการเมืองของประชาชนที่เห็นต่างต่อต้านรัฐบาลที่เป็นฝ่ายตรงข้ามทางการเมืองอย่างต่อเนื่องตลอดมาทำให้รัฐบาลได้ยกระดับการประกาศและบังคับใช้กฎหมายควบคุมการชุมนุมทางการเมืองอย่างเข้มงวดซึ่งส่งผลให้การชุมนุมทางการเมืองหรือการแสดงออกทางการเมืองของประชาชนกลายเป็นการกระทำผิดต่อกฎหมายบ้านเมืองอันนำไปสู่การกล่าวหา และมีการดำเนินคดีกับประชาชนที่เข้าร่วมชุมนุมทางการเมืองหรือเข้าร่วมแสดงออกทางการเมืองในรูปแบบต่างๆหรือ แม้กระทั่งประชาชนผู้ไม่ได้เข้าร่วมการชุมนุมทางการเมืองและไม่ได้เข้าร่วมแสดงออกทางการเมืองการชุมนุมทางการเมืองนำไปสู่การเผชิญหน้าของประชาชนและเจ้าหน้าที่ของรัฐจนเกิดการกระทบกระทั่งทางอารมณ์ต่อกัน จนนำไปสู่การใช้ความรุนแรงในการสลายการชุมนุมจนเป็นเหตุให้ประชาชนตลอดจนเจ้าหน้าที่ของรัฐจำนวนมากเกิดความบาดเจ็บล้มตายและยังมีผู้เข้าร่วมชุมนุมหรือผู้เข้าร่วมแสดงออกทางการเมืองโดยบริสุทธิ์อีกจำนวนมากต้องถูกจับกุม และดำเนินคดีทั้งทางแพ่งและทางอาญาซึ่งจากความผิดที่มีเจตนาที่แท้จริงเพียงต้องการแสดงความเห็นต่างทางการเมืองมิใช่มีเจตนาชั่วร้ายหรือมีเจตนากระทำความผิดทางอาญาและมีผลให้ถูกจำกัดเสรีภาพ และอิสรภาพในระหว่างถูกกล่าวหาทางอาญา ปรากฏการณ์ดังกล่าวสร้างความเสียหายต่อประเทศชาติทั้งด้านความมั่นคงการเมืองเศรษฐกิจและสังคมวัฒนธรรมอันดีงามของสังคมไทยการร่วมแสดงออกทางการเมืองแม้จะกลายเป็นการกระทำความผิดโดยสภาพตามบทบัญญัติแห่งกฎหมายอาญา แต่ก็เป็นการกระทำความผิดที่แท้จริงแล้วผู้กระทำความผิดไม่ได้เจตนาชั่วร้ายหรือเจตนากระทำความผิดอาญาแต่อย่างใด หากแต่เพียงเจตนาที่เกิดจากความขัดแย้งทางการเมืองที่เกิดขึ้นเพียงเพราะความต้องการแสดงออกทางความคิดเห็นทางการเมืองหรือเพื่อเรียกร้องต่อรัฐบาลเพียงเท่านั้นไม่ใช่แสดงออกเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวหรือมีเจตนาที่จะกระทำผิดอาญาหากแต่เป็นการใช้สิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานของประชาชนตามรัฐธรรมนูญจึงสมควรให้ประชาชนหรือบุคคลที่ต้องกลายเป็นผู้กระทำความผิด และต้องรับโทษด้วยเหตุดังกล่าวพ้นจากความผิดตามกฎหมายและปราศจากมลทินมัวหมองเพื่อให้ เพื่อเป็นการให้โอกาสกับประชาชนและสังคมไทยที่จะกลับมาอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขด้วยความสมัครสมานสามัคคีปองดองของคนในชาติจึงจำเป็นต้องตราพระราชบัญญัตินี้ ผมขอเวลาท่านท่านประธานสักครู่เพื่อที่จะ ได้ อภิปรายสนับสนุนร่างและถือโอกาสอธิบายในตัวร่างในตัวเนื้อหาสาระพร้อมทั้งได้เปรียบเทียบความเหมือนหรือความแตกต่างกับอีกสี่ร่างที่เหลือด้วย ในโอกาสแรกก็ต้องเรียนท่านประธานครับเมื่อสักครู่นี้มีเพื่อนสมาชิกได้เสนอไปเรียบร้อยแล้วสี่ร่างผมได้นั่งฟังและได้นั่งดูร่างของแต่ละท่านแต่ละฉบับก็เห็นว่ามีความเหมือนกับร่างของผมก็คือร่างของท่านวิชัยและมีความคล้ายกับร่างของท่านปรีดาบุญเพิง หลักใหญ่ใจความของทั้งสามร่างนี้ มีเหมือนกันครับนั่นคือเราจะนิรโทษให้กับ ผู้ที่มีความผิดทางการเมืองผู้ที่เกิดมีความผิดที่เกิดขึ้นจากการชุมนุมทางการเมืองโดยที่เว้นไม่นิรโทษกรรมให้สามกลุ่มด้วยกัน กลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่มีการกระทำผิด ตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสอง กลุ่มที่สองก็คือกลุ่มที่กระทำความผิดโทษฐานคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลุ่มที่สาม กลุ่มนี้อาจจะแยกได้ออกเป็นสองกลุ่มนั่นก็คือกลุ่มที่ ดำเนินคดีอาญาถูกดำเนินคดีอาญาร้ายแรงถึงชีวิตและคดีที่ และกลุ่มที่สี่ก็คือคดีที่ก่อความเสียหายต่อบุคคลอื่นที่เป็นเอกชนไม่ใช่ก่อความเสียหายให้กับรัฐนี่คือสี่กลุ่มใหญ่ที่อยู่ในตัวร่างของพวกกระผม ทีนี้ในส่วนที่สำคัญสำหรับความแตกต่างระหว่างร่างของผมกับร่างของท่านวิชัยและคณะก็คืออยู่ในมาตราที่สี่ ที่ต้องจำเป็น ที่จะอธิบายให้ท่านประธานและเพื่อนสมาชิกได้ทราบถึงเหตุผลในการร่างในตัวมาตราที่สี่นั่นคือในส่วนของคณะกรรมการวินิจฉัยชี้ขาดการกระทำผิดในส่วนของร่างท่านวิชัยเนี่ยคณะกรรมการชุดนี้มีด้วยกันเก้าคน มีประกอบด้วย บางส่วน ที่เป็นนายกรัฐมนตรีที่เป็นรัฐมนตรีซึ่งมาจากการคัดเลือกของคณะรัฐมนตรีมีจากสสที่มาจากสภาแห่งนี้เลือกกันเองและมีจากสมาชิกวุฒิสภาซึ่งมาจาก ที่ประชุมของวุฒิสภา เลือกกันเอง ส่วนร่างของพวกผมคณะกรรมการวินิจฉัย ชี้ขาด จะไม่มีส่วนที่เกี่ยวข้องกับนักการเมืองเลย ในส่วนของนายกรัฐมนตรีในส่วนของสส ในส่วนของสวหรือในส่วนของคณะรัฐมนตรีพวกผมจะไม่มีในส่วนนี้เลยเพราะพวกผมเห็นว่ากลุ่มคนที่เป็นกลุ่มคนการเมืองหนีไม่พ้นหรอกครับ ที่จะเกิด อคติหรือจะเกิดความเอ็นเอียงเข้าข้างฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด จึงตัดกลุ่มคนที่เป็นส่วนของนักการเมืองออกทั้งหมดและเหลือไว้แต่คนที่อยู่ในกระบวนการ ของศาลเท่านั้น ผมเสนอมีคณะกรรมการชุดนี้เพียงแค่ห้าท่าน โดยประกอบไปด้วยประธานศาลฎีกา ประธานศาลรัฐธรรมนูญ ประธานศาลปกครองสูงสุด อัยการสูงสุด และท่านที่ห้าก็คือเป็นเลขาธิการสำนักงานศาลยุติธรรม เพื่อที่เพื่อเอาเอ่อเลขาธิการสำนักงานศาลยุติธรรมเนี่ยเป็นเลขานุการของคณะกรรมการชุดนี้ เหตุผลก็เพราะว่าเพื่อที่จะให้ เลขาธิการสำนักงานศาลยุติธรรมเนี่ยได้อยู่ใน กระบวนการของคณะกรรมการวินิจฉัยด้วยทำให้กระบวนการในการดำเนินการเพื่อนำไปสู่การนิรโทษกรรมเนี่ยมันทำได้รวดเร็ว มากขึ้น เพราะ เลขาธิการสำนักงานศาลยุติธรรมสามารถที่จะส่งเรื่องไปให้กับ กระบวนการยุติธรรมขั้นตอนต่างๆไม่ว่าจะเป็นอัยการหรืออยู่ในชั้นศาลแล้วก็สามารถที่จะส่งไปให้ได้เพราะอยู่ในตัวกระบวนการอยู่แล้ว และเขาเองก็เป็นเลขาของคณะกรรมการชุดนี้ก็จะทำให้คณะกรรมการชุดนี้สามารถที่จะล่นระยะเวลาในการนิรโทษกรรมให้กับบุคคลที่ได้รับการวินิจฉัยว่าจะได้รับการนิรโทษกรรมได้เร็วมากขึ้นมากกว่าร่างของคุณวิชัยสุดสวัสดิ์ ประเด็นถัดไปครับท่านประธาน ที่ จะ ต้อง กราบเรียนกับท่านประธานให้ชัดเจนใน เจตนารมณ์ของทางพรรคภูมิใจไทย เมื่อสักครู่นี้ผมได้ฟังคุณรังสิมันต์โรมได้อภิปรายพร้อมกันผมได้มีโอกาสฟังทาง คุณพูนสุขพูนสุขเจริญได้อภิปรายเช่นเดียวกันได้นำเสนอในตัวร่าง ผมต้องเรียนกับท่านประธานแบบนี้ครับ ว่าในส่วนของพวกผม กับ ความคิดเห็นหรือในกรณีของผู้ที่กระทำความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสอง พวกผมมีความชัดเจนแต่แรก พวกผมเข้าใจดีครับถึงความรู้สึกของคนที่ถูกดำเนินการหรือความรู้สึกของ คนที่เป็นครอบครัว แล้วต้องรอการกลับมาของผู้นำของครอบครัว แต่ว่าท่านประธานครับ ที่พวกผมจำเป็นที่จะต้องเว้นเอาไว้ เพราะว่า ผมอยากจะเห็นว่า ร่างทั้งหมด สี่ห้า ร่างเนี่ย มันสามารถที่จะเดินหน้าไปสู่การนิรโทษกรรมได้จริงๆและอย่างน้อย ถ้าไม่ใช่ทั้งหมด ก็ควรจะต้องมีบางส่วนที่ได้รับผลประโยชน์จาก พระราชบัญญัติฉบับนี้ เพราะฉะนั้นเมื่อตั้งหลักกันแบบนี้ ก็จำเป็นครับ ที่จะต้องตัดบางส่วนออกไปจากสมการนี้ เพราะว่าท่านประธานก็คงจะทราบดี ว่าสังคมนี้ยังมีความคิดเห็นที่แตกต่าง อย่างมากมาย แม้กระทั่งในตัวพรรคผมเองก็ได้แสดงจุดยืนชัดเจนแล้วว่าใครก็ตามที่กระทำการละเมิดหรือกระทำความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง พวกผมไม่สามารถที่จะนิรโทษกรรมให้ได้ เหมือนกับประชาชนส่วนใหญ่ ผมไม่รู้ว่ามากกว่าหรือน้อยกว่าแต่ผมรู้ว่ามีจำนวนมากในสังคมนี้ที่ไม่เห็นด้วย นั่นจะทำให้ถ้าหากว่ามีการนิรโทษกรรมกลุ่มนี้ไป เราจะไปสร้างปัญหาใหม่ในสังคมหรือไม่ กลุ่มคนที่ไม่เห็นด้วยกับการนิรโทษกรรมของกลุ่มคนนี้จะต้องออกมาชุมนุมเรียกร้องไม่จบสิ้นหรือไม่อย่างไร เราผ่าน กระบวนการเราผ่านการเรียนรู้เราผ่านการต่อสู้เราผ่านการชุมนุมทางการเมืองตลอดระยะเวลา ยี่สิบ กว่าปีที่ผ่านมา เราจะเห็นว่าสังคมนี้ค่อยๆที่จะเรียนรู้ ความคิดเห็นหรือค่อยๆที่จะเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกันกับผู้ที่มีความคิดเห็นที่แตกต่าง เราเรียนรู้มากขึ้น กับทฤษฎีดอกไม้หลากสีในกระถางเดียวกัน เราเรียนรู้ว่า สวนจะสวยงามได้ไม่ใช่ด้วยการปลูกดอกไม้ชนิดเดียว เหมือนกันครับในสังคมประชาธิปไตยเราเรียนรู้ว่าในสังคมประชาธิปไตยนั้น ไม่สามารถที่จะทำให้ทุกคนคิดเห็นได้เหมือนกันหมด มันจึงเป็นเหตุผลว่าเราถึงเวลาแล้วที่จะต้องมาปลดล็อก คลายล็อกแล้วก็คืนความยุติธรรมให้กับคนส่วนหนึ่งที่อยู่ในกระบวนการ ยี่สิบ ปีที่ว่าอยู่ในการชุมนุมที่ว่าด้วย ความผิดต่างๆที่เขาได้รับตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา บางคน อยู่ในการชุมนุมตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ทุกวันนี้ เสียชีวิตไปแล้วแต่ผลกระทบที่ได้รับจากการพิพากษา ภรรยา ลูกต้องมาชดใช้ค่าเสียหายให้กับเขาผมยกตัวอย่างคืออาจารย์สมเกียรติพงษ์ไพบูลย์ขณะนี้เสียชีวิตไปแล้ว หรือแม้กระทั่งคุณสุริยะใสกตักศิลา คุณสำราญลอดเพชร ต่างๆเหล่านี้ล้วนอยู่ใน กระบวนการนี้ทั้งสิ้น ท่านประธานลองไปถามดูเถอะครับ ว่าเขามีความรู้สึกอย่างไร แม้กระทั่ง กลุ่มคนเสื้อแดง คุณณัฐวุฒิสายเกลือ คุณจตุพรพรหมพันธ์ ก็ได้รับผลกระทบจาก เหตุการณ์เหล่านี้เช่นเดียวกัน ผมจึงเห็นว่ามันถึงเวลาที่สมควรแล้วที่จะต้องหันหน้าเข้าหากันและสร้างเริ่มต้นสร้างสันติสุขให้เกิดขึ้น ตั้งแต่พระราชบัญญัติฉบับนี้ได้บังคับใช้ แต่ผมย้ำอีกครั้งหนึ่งครับ ผมเข้าใจดีถึงความรู้สึกของ กลุ่มคนที่จะไม่ได้รับอานิสงส์จากกฎหมายฉบับนี้ แต่ว่าในอนาคตผมเชื่อว่าเมื่อสังคมได้มีการพูดคุยและที่สำคัญกลุ่มคนเหล่านั้นได้สำนึกผิดต่อการกระทำแล้ว ผมเชื่อว่าสังคมพร้อมที่จะกลับมาพิจารณาอีกครั้งหนึ่ง ผมเชื่อว่าสภาแห่งนี้ก็พร้อมที่จะกลับมาพิจารณาฟังเหตุฟังผลกันอีกครั้งหนึ่ง เราควรจะต้องรอจนกว่าสังคมมีความพร้อมมากกว่านี้กับบางกรณี อย่าทำให้บางกรณีไปพันพัวพันแล้วทำให้ทุกกรณี ต้องตกขบวนไปด้วย เรามีตัวอย่างของความเจ็บปวดมาแล้วเมื่อก่อนเหตุการณ์รัฐประหาร สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ขณะนั้นมีการเสนอกฎหมายแบบนี้แหละครับ เริ่มต้นก็ดีผมจำผู้เสนอได้เลยครับคุณวรชัยเหมะ กับพวกเป็นผู้เสนอให้มีการนิรโทษกรรมเริ่มต้นดีมากครับท่านประธานเหมือนกับแบบนี้แหละครับคือ นิรโทษกรรมให้กับผู้ชุมนุมทางการเมืองตั้งแต่ปี สี่แปด ถึงปี ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ของกลุ่มเสื้อเหลืองกลุ่มเสื้อแดงในตอนนั้น ก็ให้นิรโทษกรรมสำหรับกลุ่มคนทั่วไปที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องหรือไม่ได้เป็นผู้นำ แต่ท้ายที่สุดแล้วเมื่อมันเข้าสู่ชั้นการพิจารณาในวาระที่สองในชั้นกรรมาธิการ สิ่งที่เกิดขึ้นและนำไปสู่การรัฐประหารปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด คืออะไรครับ คือกรรมาธิการเสียงข้างมาก ได้ใช้เสียงข้างมากนั่นแหละ ลากพาไปแล้วก็ไปแก้ไขวัตถุประสงค์แก้ไขหลักการและเหตุผลของต้นทางเสียหมดสิ้น ไปทำให้ผู้ที่มีความผิด เอื้อมไปถึงผู้ที่มีความผิดในฐานทุจริตคอร์รัปชันให้ได้รับการนิรโทษด้วยซึ่งสังคมรับไม่ได้ครับ อันนี้จึงเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ผมบอกว่าเราค่อยๆทำไป ในส่วนที่สังคมรับได้ เราทำไปครับเพื่อที่จะได้ให้มีการนิรโทษกรรมเพื่อให้ให้มีผู้ที่ได้รับอานิสงส์จากร่างฉบับนี้อย่างแท้จริงไม่ใช่ว่าถ้าหากว่าดันกันเข้าไปถึงเวลา ไม่ได้สักคนเดียว แบบนี้ไม่เกิดประโยชน์ครับ ผมเห็นว่าควรจะต้องรอเวลาเมื่อเวลาเหมาะสมแล้วค่อยกลับมาพิจารณาในส่วนที่เหลือนั้นนี่จึงเป็นเหตุผลที่พวกผมได้มีการเสนอ ร่าง นี้ต่อสภาเพื่อให้สภาได้มีโอกาสพิจารณาแล้วก็ขอให้เพื่อนสมาชิกได้ช่วยกันพิจารณาอย่างรอบคอบและกรุณารับหลักการและผมฝากนิดเดียวถึงกรรมาธิการที่กำลังจะตั้งขึ้น ให้พิจารณาอย่าง ถี่ถ้วนและใช้บทเรียนในอดีตที่ผมได้เล่าให้ฟังเมื่อสักครู่อย่าให้สิ่งที่มันเป็นความเลวร้ายในอดีตต้องมาเกิดซ้ำกับสิ่งที่เรากำลังจะเริ่มต้นให้เป็นจุดเริ่มต้นที่ ดีสำหรับสังคมและดีสำหรับทุกคนอย่าให้การเริ่มต้นที่ดีครั้งนี้ต้องเสียเปล่าครับขอบพระคุณท่านประธาน